เต๋าทีวีพูลแฉแอนนาเครียดโดนขู่ฆ่าเตรียมแถลง เรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งที่ผ่านมาแล้วเจ้าตัวก็ออกมาเคลื่อนไหวทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมนิดาอยู่ตลอดสำหรับแอนนา ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ยินไปพักผ่อนที่ประเทศฝรั่งเศส แล้วก็บินกลับมาไทยเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้บินไปที่ลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกา ลงรูปพร้อมแคปชั่นว่า ตั้งแต่เรียนจบมาไม่เคยพักผ่อนเกินเดือนทำงานทุกวัน นี่คือครั้งแรกที่ได้พักร้อนนอนเต็มที่ ไม่ต้องกินยาช่วยหลับ เดินจนเหนื่อยแล้วก็เพลียหลับเองคือดีมาก เตรียมล่องเรืออาทิตย์หน้าไมอามี่ บาฮามาส แต่งานนี้กลับมีเรื่องดราม่าเมื่อเต๋าทีวีพูลออกมาโพสต์ภาพแอนนาพร้อมแคปชั่นทำช็อกว่า แอนนาสายตรงจากอเมริการอแถลงข่าวทีเดียวจบ เจ้าตัวเครียดโดนขู่ฆ่า งานนี้ทำเอาแฟนๆของแอนนาตกใจไม่น้อยค่ะ พร้อมเข้ามาส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ